เกินน้ำก็เด้อ
เดินมาจะมาซ้ำเบียร์กว่านี่
บรรยากาศบ้านนาเลิกงานไม่มีอะไรจะดีเท่ากับพบปะสังสรรค์ ส่วนมากอยู่ตันนี้นี่เป็นคนหนุ่มเนอะครับเนอะอายุมันขวัญยืนแม่ปอใหญ่เป็นเก้า เอาละนี่ เอาสักเพลงปอใหญ่
อยู่กับ
โอ้ เออ โอ้ พอบรรยากาศบ้านนา
บอก
เอ้ยเราชาวนาอยู่กับควายเออ ปันม่วนนะครับได้บะเกียวเพลงเอาเพลงใหม่ป่ะเพลงใหม่เพลงใหม่เออ
ไอ้ยังปล่อยฉันร้องเลย
มาละบรรยากาศบ้านนา บ้านนาสัญญาลักษณ์ป่ะไง พี่นี่มีความสุขเอา
เบียร์นี่นะ
ดูนะครับบ้านนอกบ้านนา เลี้ยงห้างเลี้ยงหมีบะเกียว นะ
จะไปลูก ขับรถไถ
<laughs>
พี่ดำทำโดยเหียใจ
อืม
แต่หัวใจ ไม่ดำในคนชาว ที่เราเก่งฟังเพลง
ฉันถอดหมวกกันแล้วฉัน อืมปะโถ นี่มีมีหางเครื่องด้วยหางเครื่องด้วยเออ
หัวใจ ไม่ดำเป็นคนเจ้า ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ดี ว่าแต่ไปที่ที่ขับรถไถ วัน เจ้าลืมเจ้าลืมป้าลุง น้ำพุงเสน่ห์เพียง เริ่มลอย ไว้ไว้ จนฐานมันหัก
โอ้
มีการร้องทัก พี่ก็เศร้าด้วย ห้าปีกว่า ตั้งตารอคอย น้อยเป็นเมียน้อยในห้างขายยา
ผู้อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จม่วนซื่นโฮเซล ยาวไปยาวไป ยาวไป ยาวไป เอาชายเมืองสิงห์พ่อใหญ่ มามาสิเอา
เอกเอกนี่น้องภูเขาจะกั้นขวางหน้า
เออเอาเพลงเพลงภูเขาเพลงภูเขา
เออ ภูเขาจะกั้นขวางหน้า
เออ
จะร้อนอย่างไร ที่จะไปหาเธอจะมาหาหญิง ได้ไม่ใจรักนาง
เลิกงาน
ทะเลจะใกล้
มีความสุข
จนพาพี่ก็มีหวัง รักเล็กก็ความ รักนะพี่หวังก่อนน้อง น้องรัก ที่นา มาบ้านพี่บ้านเลย นั่งมีอะไร รัก จะมา ไม่ห้ามพี่ก็ไม่ฟัง รักนางไม่ฟัง
เลิกงาน บ้านนา ความสุข หาได้
ได้เพราะใจฮักแก
บรรยากาศมีความสุขสดชื่น
มา
มา
กัน
มามาเสียมาเป็นแฟนพี่เถิดมาน้องมา เออ เออเออ
เข้ากล้องนะ
มาได้มาเสีย พี่ก็มาแต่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  ก็พี่มีชู้วงการเขารู้กันดี เขาไม่ปราณี
น้องของพี่บุญน้อย
เมื่อละก่อเหินลมลอย พี่ซ้ำ
ลำคอยสงสารพี่หน่อยเล็กกัน
ดา แต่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  ขอบคุณนะแฟนๆที่ยังนานแน่นนะเป็นแฟนพี่ชายเออ โดยความเต็มใจน้อมีวันนายวันแนง ชาติจะดีไม่ต้องทาสีก็คงแดงเออ
นาย
ตา แตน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 ขอบคุณนะแฟนๆที่ยังนานแน่นนะเป็นแฟนพี่ชายโดยความเต็มใจพร้อมสารพอไม้เอาบุญ พอทุกกี่ปาถะสงสารพี่นะจะขอบคุณ ฮักป้อหลวงเอาบุญชอขอบคุณสิกา แตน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 นี่ แต่ละลำแต้มแต้มแต่ละแต่ละลันตันตาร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 าลำ
เอ๊ะไปใส่ไปใส่
นี่ก็พี่
โกกตามสไตล์มา
ดูบรรยากาศเมืองเหนือนะครับ
นี่ครับบรรยากาศยามแลง
บรรยากาศยามแลงหน่อทุ่งนางดงามนี่ โดยเฉพาะน้ำใจของป้ออุ้ยแม่เฒ่าปีป้านาอาเปิ้นฮ้องว่า เอาแหง นี่ เอาแหงกัน
เสร็จจากงานก็จะเรียกครับ
ครับ เฮ้เฮ้ ฮ่าฮ่า เสร็จจากงานน้ำ
เมื่อเวลาเย็น
เออเออ โอ้ยเออเออ
ๆคุยเล่น
เออ
ลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนา เลี้ยวเลี้ยง
เรืองรอง
เสียตัวสีทองแม่นหลังควายสุมทุ่ง
เออ
นกน้อยบินจรนกเขาบุญบอนแม่นจะตอนยังคำ นกต่อกับมันไอ้เนาะ ยกแล้ว
ยกแล้ว
ป้าสังกับลกก้าหมดแล้ว
เอาบ่อเอากับหมูกะ เอาอยู่ครับ เอาอยู่แหละ เอาโหแล้วจะไปไหนปิกบ้านก่อน อ๋อไปซื้ออุปกรณ์การแสดง โอ้ม่วน ดูครับ นกบินอยู่บนท้องฟ้า นี่ บ้านนาเหลือไว้แต่ความดี มีคนมัน ขอฮือวงนี่มีความสุขความเจริญนะครับเน้อที่ใดฮือเกียรติมาร่วมรายการบ่านวยกั๊ก เออหมูเฮาเป็นเก้าพร้อมโดยลูกเต้าหลานเด่นซื้อลอตเตอรี่แห่กูคนเนอถูกรางวัลที่หนึ่งอายุมั่นขวัญยืน ไปลืมพอรายการบ่านวยกั๊กเนอ
ครับผม
เออไปลืมไปลืมครับขอบคุณขอบคุณ